อืม วันนี้เป็นวันที่แปดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นึกขึ้นมาได้ เกิดอาการฟุ้งซ่าน ก็ใช้ความ ฟุ้งซ่านเนี่ยให้เป็นประโยชน์ บางทีความฟุ้งซ่านมันก็ดีนะบางคนก็บอกคนฟุ้งซ่านแสดงว่าเป็นคน คิดมาก คนคิดมากก็ เรียกว่าเป็นผู้มีปัญญาเยอะ เขาว่าอย่างนั้นนะ ก็มีเหมือนกันคิดมากแต่ว่าคิด ไม่เป็นเรื่องมันก็ไม่เป็นประโยชน์ ฟุ้งซ่านไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าขอให้คิด เรื่องที่ให้มันเป็นประโยชน์ อาตมาก็ไม่รู้บางทีมันไม่รู้ว่าเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์อย่างไร ก็เลย อัดไว้เพื่อจะ ไว้ใช้ทำประโยชน์ ในการข้างหน้าหรือเวลาต่อไปนี่ วันนี้สิ่งที่ อยากจะพูดก็คือพูดถึงเรื่อง กฎระเบียบกับ กฎธรรมชาติ กฎระเบียบต่างๆเนี่ยจะเป็นกฎหมายก็ตาม ขนบธรรมเนียมประเพณี แบบอย่าง รูปแบบต่างๆ การประพฤติการปฏิบัติ ระเบียบวินัยต่างๆเนี่ย ความจริงมันเป็นสิ่งที่ คน คิดกันขึ้นมาสร้างกันขึ้นมาออกแบบกันขึ้นมา หรือว่าสังคม พร้อมใจกัน ลงมติ ว่า อย่างเนี้ย ดี อย่างนี้น่า ทำน่าปฏิบัติกันตามกันแบบนี้ เป็นการสมยอม ร่วมกันว่าเราจะใช้ วิธีนี้ ในการปฏิบัติ เช่น พวกประเพณี เออแล้วก็มีความเห็นรวมกันว่าเออประเพณี ของบ้านเราเนี่ยเออ เช่นสงกรานต์จะมีกิจกรรมอะไร กลางวันมีอะไรกลางคืนมีอะไร เช่นไปทำบุญนะมีจะส่งน้ำกันวันไหนใช่ไหมแต่ละที่ก็ไม่ตรงกันแล้วแต่เรียกว่าแล้วแต่สถานที่แล้วแต่บุคคลแล้วแต่สังคมกลุ่มคนนั่นเอง เรื่องกฎระเบียบต่างๆนี่มันเป็น ของคนที่ตั้งขึ้น อย่างกับกฎหมาย กฎหมายเนี่ยถามว่า แต่ละประเทศมันเหมือนกันไหม แต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับ บางประเทศเขายังให้วิ่งซ้ายใช่ไหมถนนชิดซ้าย บางประเทศก็ชิดขวาอย่างประเทศเราเนี่ย อ่าประเทศเราชิดซ้ายชิดขวา ชิดซ้ายอ่าเวลาสวน นะแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน แล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนกันไป สืบค้นกันเอา แสดงว่ากฎหมายนี้มันออกมาจากผู้ที่ เป็นผู้นำที่มีความคิดเห็นว่าสมควรจะ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ควรจะให้ สิทธิ์บ้างควรจะ ตัดสิทธิ์บ้างก็แล้วแต่แล้วแต่ประเทศนั้นๆ คือการออกกฎหมายเพื่อให้อยู่กันหลักๆก็คือให้อยู่กันด้วยความสงบเรียบร้อย ในชุมชนของตัวเองนั่นแหละในประเทศของตัวเอง ในหมู่ของตัวเอง ที่ถ้ามันไม่มีกฎระเบียบอย่าทำอะไรตามใจมันก็ ไม่น่าจะถูกนะเพราะว่าคนเราความคิดมัน ไม่เหมือนกันถ้าว่าความคิดดีเหมือนกันมันก็ไม่ค่อยมีปัญหา สำคัญความคิดมันไม่ดีเสมอกันนี่ บางคนมันเหมือนอยู่คนละวรรณะบ้าง อยู่คนละทัศนะความเห็นบ้าง บางคนก็เห็นว่าอย่างนี้ดีบางคนก็เห็นว่าอย่างนี้ดี ความดีมันก็เลยไม่ตรงกัน มันก็เลยต้องมีกฎหมายพยายามออกมาให้เป็น กลางๆว่า ทุกคน ทำแล้วจะ อยู่กันอย่างความสงบ นั่นก็คือ แง่ของกฎหมาย ทีนี้มันมีกฎหมายบางตัวบางทีมันก็เข้าข้าง เข้าข้างกลุ่มชน หรือว่าเข้าข้างหมู่คน ไม่เป็นไปโดยยุติธรรมนั่นเองคือยุติธรรมนี้ก็คือว่าไม่หลากหลายไม่ทั่วไปไม่เสมอ ทั้งคนจนคนรวยหรือว่าคน มีน้อยมีมากอะไรเงี้ยมันไม่เสมอ มันไม่เฉลี่ยกัน โอ้โหไปดูแล้วครับบางประเทศ บางทีมันก็มีการเอารัดเอาเปรียบ คนที่ออกกฎหมายมาก็ พยายาม ที่จะออกกฎหมายมาเพื่อ ประโยชน์ของตัวเอง เพราะคนที่ออกกฎหมายมันก็ไม่ใช่ว่าคนที่ หมดโลภโกรธหลงทั้งหมดหรอกครับบางทีคนเรามันก็โลภมันก็ออกกฎหมายมาเพื่อ ให้ได้ประโยชน์ ในหมู่ของพวกตนเอง บางทีมันก็เปรียบคนอื่นเขา นี่พูดในแง่ของ เอ่อ กว้างๆอ่ะ ในความคิดกว้างๆหรือว่าในหลักกว้างๆบางทีมันก็มีอย่างเงี้ย บางทีรถเอ่ออัตราการวิ่งของรถเนี่ย ที่ก็กำหนดว่าเท่านู้นเท่านี้สมควรใช่ไหม เออถ้าไปให้คนที่ชอบความเร็วมากๆมันก็บอกว่าเออสักสองร้อยเออไม่เกินสองร้อย เนี่ยถ้าเกินสองร้อยไปถึงจะผิดกฎหมายโอ้ยอย่างนี้มันก็นั่นไป เออคนที่ ไม่ค่อยชอบความเร็วก็บอกว่าสักห้าสิบแล้วกันเห็นไหมมันไม่ตรงกันนะครับ นี่ก็คือตัวอย่าง เรียกว่ากฎระเบียบ ของสังคมต่างๆเนี่ย แม้แต่ขนบธรรมเนียมประเพณี พระเขาถึงมี หลักอยู่อย่างหนึ่ง ว่าถ้าเราไปที่ไหนเราก็ให้ยึดประเพณีที่นั่นเป็นหลักลองถามกันที่ว่าประเพณีทางวัดนี้เขาทำอย่างไร เราก็จะได้ไม่ไปขัดกัน ไม่ใช่ว่าพอไปแล้วก็เอาหลักของวัดเราไป ตั้งเป็นมาตรฐานเลยบอกว่าต้องอย่างนี้ถึงจะถูก ต้องอย่างนี้ถึงจะดีแล้วก็มันก็ขัดกันแหละครับเพราะว่าที่อื่นเขาก็มีขนบธรรมเนียมการปฏิบัติของเขา ฉะนั้น โดยมารยาทเราเราไปที่ไหนเราก็ ลองฟังเขา ถ้ามันไม่เกินเลยเกินไป เออถ้าเราพอรับได้ ก็เอาอย่างเขานั้นนะครับ แล้วมาถึง วัดเราถิ่นเราแล้วเราค่อยเอาอย่างเราถ้าไปวัดเขาแล้วมันเกินเลยอย่างเงี้ย เรามองเห็นว่าเกินเลยเราก็ ไม่ทำเราก็หลีกไปสิ อืมอย่าถึงก็ต้องไปขัดกันเลย ถึงว่าเรารับไม่ได้เราก็หลีกไป กลับมา ถ้ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับจะทำให้เรา ต้องเสียหาย เราก็ ต้องหลีกออกเว้นออก ถ้ามันไม่ได้เสียหายอะไรมากเราก็ โอนอ่อนผ่อนตามอารมณ์อรวยหรือว่า อย่าไปขัดขืนกันมากนะมันจะทำให้เป็นเหตุให้ทะเลาะเบาะแวงกัน สรุปว่าที่กฎระเบียบ กฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะเพราะคนมันตั้งขึ้น อะไรที่คนมันตั้งขึ้นน่ะมันยังไม่ได้เป็นมาตรฐานตายตัวหรอกมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่ไปอ้างว่าเฮ้ยพูดไปแล้วคำไหนคำนั้น ก็เราตั้งอยู่ตอนนั้น สติปัญญาเราระดับนั้นมันก็อาจจะ คิดเห็นไปอย่างนั้นว่าถูกเราก็ตั้งไปทีนี้เกิดมันมีวิธีคิดที่ดีกว่า หรือว่ามี ใครที่มาแนะนำที่มันเป็นประโยชน์ ต่อส่วนรวมต่อ พื้นที่ได้ดีกว่า เราก็สมควร ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงได้นั่นก็คือกฎระเบียบขนบธรรมเนียมประเพณีแม้แต่กฎหมาย เอออย่างกับกฎหมายเนี่ยเขาก็มี แก้ไขเพิ่มเติมหรือว่า ปรับเปลี่ยนกัน น่าจะได้ อาตมาก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายนะแต่ว่าก็เห็นว่ามีมีแก้ไขเพิ่มเติม นั่นแหละครับบางทีมันก็แก้ไขเพิ่มเติมไปให้ตัวเองได้ประโยชน์ก็มีเออฉะนั้นดูให้ดีๆ ว่าแก้ไขเพื่อใคร เพื่อ คนส่วนรวมหรือว่าเพื่อ ตัวเองเพื่อกลุ่มคนหรือเปล่า ฉะนั้นกฎระเบียบขนบธรรมเนียมประเพณี เราก็ สมควรที่จะพิจารณามีการแก้ไข กัน อย่าไปดึงดันกันถึงขนาดว่าไม่ได้ต้องอย่างนี้ตลอดไป มันไม่ใช่กฎอีกกฎหนึ่ง กฎอีกกฎหนึ่งสิ ที่มันแก้ไขและเปลี่ยนแปลง ได้ยาก แม้แต่แก้ไขเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องต้องเรา มีส่วน น้อยอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่ อาจจะเป็น กฎที่เขาเป็นอย่างนั้น ตามเหตุปัจจัยนั่นเอง นั่นก็คือกฎของธรรมชาติ เช่นฟ้าแลบฟ้าร้อง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างเงี้ยพวกนี้ อะไรที่เป็นกฎของธรรมชาตินะครับมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะกฎธรรมชาติมันเป็นไปตามเหตุปัจจัย มันเป็นหลักตายตัวเลยก็ว่าได้ หรือว่าเดี๋ยวจะมีคนแย้งว่าเออบางอย่างเราก็สร้างเหตุปัจจัยได้อันนั้นแหละครับมันก็คือกฎธรรมชาติของเหตุปัจจัยอีกตัวอีกสิ่งหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ไม่มี เออ เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี เออเราก็พยายามสร้างเหตุปัจจัยให้มันมีมันก็ จะมีขึ้น นั่นมันก็เป็นหลักของธรรมชาติเหมือนกัน เช่นหลักของสามัญลักษณะหรือว่าหลักของไตรลักษณ์นี่ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่หลัก สามข้อนี่ หลักไตรลักษณะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มาตรฐานหรือว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย ที่พูดวันนี้ก็คืออยากจะ สื่อความหมายว่า กฎธรรมชาตินั้นเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ คือกฎไตรลักษณ์ แต่ว่ากฎหมายกฎระเบียบขนบธรรมเนียมประเพณีการปฏิบัติต่างๆเนี่ย มันสามารถ เปลี่ยนแปลงได้ปรับปรุงได้ เพื่อให้ดีขึ้น ถ้าปรับปรุงไปแล้วมันไม่ดีเราก็สามารถกลับมาใช้อย่างเดิมก็ได้มันไม่ได้เสียหายอะไร เนี่ยมันก็เกิดจาก จิตของอาตมาที่มันฟุ้งซ่านแต่ว่าฟุ้งซ่านเป็นเรื่อง ระลึกนึกถึง เอ่อ เรื่องกฎระเบียบ มันเป็นกฎ อะไรที่เปลี่ยนแปลงได้กฎอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนี่ย คำพูดมันก็ อธิบายไม่ได้กว้างขวาง ด้วย คำจำกัดของภาษาแล้วก็คำจำกัด สติปัญญาขณะ ที่พูดมันก็ยังมีอยู่ แต่ว่า ถ้าเราไปพิจารณาดูเราได้หลักตรงนี้เราก็ไปพิจารณาดูมันอาจจะได้ปัญญาเพิ่มเติม ที่เวลาอัดเสียงอยู่อย่างเงี้ย ทีปัญญามันก็เหมือนมึนๆเหมือนกัน มันยังไม่คล่องหรอกครับเหมือนเรายังความสามารถเรายังน้อยอยู่สติปัญญาเรายัง น้อยอยู่ มันก็ไม่สามารถครอบคลุม แล้วก็กว้างขวางไปได้มาก มันก็อาจจะต้องใช้ เวลาหรือว่า ต้องใช้ผู้รู้ไปคิดต่อ ไป คำนวณกันต่อแต่ว่าก็ขอให้ใช้ว่า อาจจะมี อาจจะแสดงถึงแนวทาง หรือว่าวิธีการหลักกว้างๆให้เป็นแนวคิดของพวกเรา ครับ เออ อาตมาก็คิดว่าอัดยาวๆไม่ค่อยดีอ่ะอัด สั้นๆประมาณสิบนาทีขึ้นไปถึงไม่เกินยี่สิบนาทีเนี่ยจะดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ จบลงคงไว้เพียง เท่านี้เออไม่ต้องเอวังก็ได้ <laughs> เออดีเนอะ